ให้มีเงินสดติดพอร์ตอยู่ตลอดเวลานะฮะเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่แน่นอนแล้วก็แล้วแต่ความสามารถในการรับความเสี่ยงนะฮะจะมีเงินสด 20% 30% 40% ของพอร์ตก็ได้มีระดับการถือครองหุ้นประมาณขนาดนี้แล้วลงหุ้นถูกตัวแล้วก็จังหวะที่ตลาดขึ้นมารอบนี้แล้วหุ้นของคุณเนี่ยขึ้นมาแรงๆเนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการขายทำกำไรบริเวณ 1,700 เนี่ยยังแนะนำให้ขายทำกำไรปัจจัยที่ผมมองว่ายังประมาทไม่ได้นะครับเรื่องแรกก็คือว่าสถานการณ์การสู้รบเนี่ยในยูเครนกับ
ค่ะ
รัสเซียเนี่ยยังต่อเนื่องนะฮะซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสงครามในตะวันออกกลางนะฮะอย่างสมัยก่อนอิรักอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้กระทบกับ ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนเนี่ยมันกระทบกับเมืองไทยเต็มๆนะครับ 2-3 เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือ ตัวของราคาน้ำมันนะครับที่ ยังสูงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่รัฐบาลคงต้องมีค่อยๆทยอยปรับขึ้นนะฮะอันที่สองที่ผมกังวลมากกว่าคือเรื่องราคาปุ๋ย นะครับราคาปุ๋ยเนี่ยขึ้นมา200กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะในขณะที่ราคาสินค้าเกษตรบ้านเราเนี่ยโอเคบางตัวขึ้นแรงก็จริงนะฮะอย่างปาล์มอย่างยาง
อ๋อค่ะ
อย่างข้าวโพดราคาเนื้อสัตว์เนี่ยขึ้นแรงแต่ว่าสินค้าหลักอย่างข้าวเนี่ยราคาขึ้นน้อย นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าปุ๋ยมันมีปัญหาเนี่ยถึงที่สุดแล้วเนี่ยในแง่ของการผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบ นะครับแล้วก็ เรื่องที่3นะฮะที่ผมอยากจะ แชร์มุมมองก็คือว่าถ้า เราลองมองในแง่ของภาพ สถานการณ์ปัจจุบันของเมืองไทยเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาคครัวเรือนเองก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวมาดีเท่าไหร่นะครับระดับหนี้ครัวเรือนยังสูงถึงประมาณ 90% นะครับแล้วก็ รัฐบาลก็จะก่อหนี้เพิ่มนะซึ่งแน่นอนว่าการที่รัฐบาลก่อหนี้เพิ่มในอนาคตเนี่ยก็ต้องขึ้นภาษี นะครับและภาษีตัวหนึ่งที่รัฐบาลพูดแล้วชัดเจนมากๆก็คือเรื่องภาษี
อืม
การขายหุ้นนะครับซึ่งน่าจะมีการประกาศ
ค่ะ
นะฮะในปีนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุปก็คือว่า
ค่ะ
ปัจจัยตอนนี้เนี่ยคือ ต้องติดตามนะฮะแล้วก็ยังไม่ใช่จังหวะที่จะเพิ่มพอร์ตเยอะๆนะครับยังเน้นแบบว่าบริเวณ 1,700 ขายนะฮะแล้วก็ถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยแนวรับที่เรามองอยู่ก็อยู่ประมาณ 1665 แล้ว 1650 นะครับอันนี้ผมจะมองประมาณนี้ฮะ
อ๋อค่ะก็ยังคง กลยุทธ์เดิมเลยนะคะคุณสุนทรไม่ได้เปลี่ยนมุมมองแม้ว่าจะมีภาพบวกเหมือนจะมีความหวังเข้ามาแต่ก็ยังเรียกได้ว่ายังหวังมากไม่ได้เพราะว่าดูแล้วไตรมาส2ก็ยังคงมีอุปสรรคเยอะอยู่อย่างที่ปัจจัยลบที่คุณสุนทรให้ไว้แต่ว่าในนาทีนี้มันมีหุ้นที่เก็งเรื่องไตรมาส1กำไรแบบนี้ค่ะอย่างกลุ่มแบงก์ก็มาเดี๋ยว
อ๋อ
real sector อีกก็เลยให้คุณสุนทรแนะนำแบบระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางๆหน่อยละกันเพราะยาวไปคนคงจะไม่ชอบนะช่วงนี้เอาสั้นๆแล้วก็กลางหน่อยละกันค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
ผมจะมองงี้นะครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าลองดูนะจะมีหุ้น โอเคถ้าหุ้นที่ performance หรือว่า earning เนี่ยดีแล้วก็มีแนวโน้มจะถูกอัปเกรดเนี่ยผมว่าจะขึ้นต่อนะฮะตัวหนึ่งที่ผมอยากเชียร์วันนี้คือ
อ่าฮะ ค่ะ
KKP
อืมค่ะ
นะครับ พรุ่งนี้จะมี analyst meeting นะครับแล้วก็ถ้าเราดูงบของ KKP เนี่ย รายงานออกมาเนี่ยคิดเป็นประมาณ 30% นะฮะของคาดการณ์งบทั้งปีของตลาดเพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้เนี่ยทาง KKP มีการ guidance นักวิเคราะห์ในมุมที่เป็นโทน positive เนี่ยผมคาดว่าภายในวันจันทร์นะฮะจะมีการอัปเกรดกัน นะครับ
อืมค่ะ
แล้วเหตุผลสำคัญมากๆเลยครับคุณผู้ฟังก็คือว่างบไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไร 2,000 ล้านนะครับถ้าเกิดจับตัวเลข
อืม
2,000 เนี่ยคูณ4เนี่ยคือ 8,000 นะฮะ 8,000 ล้านเนี่ยที่เป็นกำไรต่อหุ้น
ค่ะ
9.50 บาท นะครับต้องบอกว่า
อืม
9.50 บาทเนี่ยถ้าเราไปเทียบนะฮะคือราคาหุ้นปัจจุบันที่ 75 เนี่ยปัจจุบันขึ้นมา 75 แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้แพงคือทียังไม่ถึง 10 เท่านะฮะในขณะที่ Tisco เนี่ยเทรดประมาณ 12 เท่า ผมก็เลยคิดว่าราคาเนี้ย KKP เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะคือยังเชียร์อยู่ว่าแม้ว่าหุ้นจะขึ้นมาแล้วนะฮะหลังจากการประกาศงบ ก็ยังซื้อได้ นะครับ
ค่ะอืมค่ะ
ก็ยังซื้อได้อันนี้คือตัวแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะฮะยิวก็ประมาณ
ค่ะ
5-6% ก็ถือว่าโอเค นะครับ
ค่ะแถมตัวนี้ระยะสัปดาห์หน้าได้ลุ้นด้วยนะคะถ้าเกิดเป็น positive ต้องบอกแบบนี้ต้องรอanalyst meeting ก่อนเดี๋ยวอัพออกมาทำราคากันใหม่ว่าจะอัปเกรดได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะถ้าแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีอีกตัวนึงไหมคะหรือยังไงคะคุณบีคะ
อ๋อมีครับก็ไหนๆมาออกรายการแล้วเดี๋ยวผมคือจริงๆให้สองตัวก็ได้นะแต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยผมเคยเชียร์ไปในรายการแล้วแหละคือเอเชียนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือ ตัวเอเชียนเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมมองว่าเงินบาทจะอ่อนในไตรมาสที่2นะครับจากเรื่องของoutflow
ค่ะ
นะฮะก็แน่นอนปกติไตรมาส2จะเป็นไตรมาสที่มีการจ่ายปันผลนะฮะก็ที่เป็นมูลค่าก็ 6-7 หมื่นล้านนะครับแล้วก็ผมมองว่าเงินดอลลาร์แข็ง แล้วก็รัฐบาลจะก่อหนี้เพิ่มเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้เงินบาทอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเชียนจะเป็นบริษัทที่ได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าของเงินบาท
ค่ะ
นะอันนี้เป็นตัวที่2ที่ผมเอามาย้ำแล้วกันนะครับกับคุณผู้ฟังที่ยัง
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อรอบนั้นนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ฝากไว้เป็นตัวสุดท้ายแล้วกันวันนี้เห็นราคาหุ้นขึ้นมาประมาณ 5% นะฮะคือ RBF นะครับ
อืม อืมค่ะ
RBF เนี่ย ผมคิดว่าก่อนหน้านี้ตลาดก็ผิดหวังนะฮะหลายเรื่องทั้งเรื่องของผลประกอบการนะครับแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจกัญชงเนี่ยก็ยังดีเลย์นะครับเพราะว่า ลูกค้าปลายน้ำเนี่ยยังไม่ได้รับใบอนุญาตจากทางอย.นะฮะกำลังขออยู่ในระหว่างขออนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้จากกัญชงเนี่ยในไตรมาสหนึ่งก็ยังเข้ามาได้น้อยนะฮะก็คงต้องลุ้นว่าไตรมาส2เนี่ยจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เท่าที่เช็คเนี่ยแนวโน้มของกำไรนะครับในไตรมาสที่1นะฮะน่าจะดีกว่าไตรมาส4แล้วก็มีโอกาสที่จะใกล้เคียงนะฮะปีก่อนหน้าก็คือขึ้นมาประมาณสัก140ล้านบวกลบ
อืม
นะครับแล้วก็ไตรมาส2เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเร่งตัวต่อนะครับเพราะว่าเป็นช่วง high season นะครับแล้วก็ การเปิดประเทศเนี่ย รวมถึง ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับก็จะเป็นบวกในเรื่องของยอดขายนะครับแล้วก็ทางบริษัทมีการล็อกราคาวัตถุดิบนะฮะก็คือตัวของ
ค่ะ
แป้งสาลีเนี่ยตั้งแต่ปลายปีนะครับก่อนที่ราคาแป้งสาลีจะขึ้นแล้วก็แม้ว่าราคาแป้งสาลีลงมาปัจจุบันเนี่ยก็ยัง ที่เขาล็อกก็ยังต่ำกว่านะเขาล็อกไว้6เดือน แล้วก็คาดว่ารายได้จากธุรกิจการคงเข้ามา มีนัยยะมากขึ้นในไตรมาส2ครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ต้องบอกว่าวันนี้3หุ้นด้วยนะคะแล้วก็ปัจจัยคุณบิ๊กได้พูดเรียบร้อยแล้วส่วนราคายังไงคะคุณบิ๊กให้แนวโน้มยังไงดีอะคะสำหรับ3ตัว
ประมาณนี้ครับ ครับ โอเคครับ KKP ผมเบื้องต้นนะครับราคาเป้าหมายกสิกรให้ไว้ที่80
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ
เอเชียนเนี่ยกสิกรให้ไว้ที่ประมาณ20ต้นๆแล้วกันนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าแนวปะทะก็อยู่ในระหว่างโซน 18 ถึง 20 นะฮะส่วน
ค่ะ
RBF เนี่ย ผมมองว่าเป้าเนี่ยเราให้ไว้ประมาณพอดี คร่าวๆแล้วกันนะฮะประมาณ 18 ถึง
ได้ค่ะ
20 นะฮะคือผมคิดว่าโซนนี้น่าจะเป็นโซนที่ใช้ในการ take profit นะครับ